ก่อนที่คุณจะมาใช้เนี่ยผมก็ทดลองให้คุณแล้ว ถูกกว่าค่าน้ำมันมากกว่า สามถึงสี่ เท่า วงวริศวริธนาสิรินะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทจตุจักรเวิลด์ประเทศไทยนะครับจำหน่ายวัสดุก่อสร้างนะครับ แล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งของผมนะครับ ก็คือเปิดร้านคาเฟ่นะครับ ชื่อว่า Double C Coffee นะครับ อยู่ที่หน้าโรงงานกระเบื้องตาเพชร ปัจจุบันผมใช้รถ Riddara นะครับ อาร์ ดี ซิก นะครับ รุ่นขับเคลื่อนสองล้อครับ ใช้ในธุรกิจวัสดุก่อสร้างเป็นหลัก เพราะว่าเราจะเน้นเรื่องการ service สินค้าให้กับลูกค้า เราก็เลยจะต้องใช้รถที่มีต้นทุนต่ำในธุรกิจนะครับ ตัวกระบะรถไฟฟ้านะครับ เพิ่งจะมีของ Riddara เป็นรุ่นแรก แล้วเราก็ ติดตาม Riddara มาโดยตลอดว่าจะเป็นรถกระบะไฟฟ้ารุ่นแรกที่จะนำเข้าในประเทศไทย ซึ่งจะตอบโจทย์กับธุรกิจที่เราทำอยู่ ความรู้สึกที่ประทับใจนะครับ แล้วก็เกินความคาดหวังของเราก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายเลย เราส่งสินค้าให้ลูกค้าทั่วประเทศหมด เราจะเห็นต้นทุนในการเดินทางนะครับ ปรากฏว่าถูกกว่าค่าน้ำมันมากกว่า สามถึงสี่ เท่า ถ้าเป็นน้ำมันเหมือนสมัยก่อนนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก สองถึงสาม หมื่น แต่พอเรามาใช้รถไฟฟ้านะครับ อยู่ที่ประมาณสัก สามถึงสี่ พันบาท วิ่งไกลสุดหนองคายครับ ในการขับส่วนใหญ่ของทางผมนะครับ ก็จะเป็นการขับเพื่อไปทำธุรกิจ ไปพบปะลูกค้า แล้วก็ในระหว่างทางก็อาจจะมีเรื่องท่องเที่ยวบ้าง ในการขับขี่ในระยะทางไกลๆของรถไฟฟ้าใช่ไหมครับ ความรู้สึกคือเงียบ แล้วก็ speed การเหยียบคันเร่งแล้วรถออกตัวได้ดีนะครับ แล้วก็ไม่มีการทดรอบเหมือนรถสันดาปเคยบรรทุกหนักสุด หนึ่งจุดสาม ตันครับ ช่วงท้ายอาจจะดูแบบหน่วงๆ เพราะน้ำหนักมันเยอะนะครับ ก็ยังขับอยู่ด้วยความนิ่ม แต่อาจจะมีการกินไฟที่เพิ่มนิดนึงครับ คนที่กำลังมองหากระบะนะครับ หรือเชื่อใช้ในการบรรทุก Riddara เป็นตัวตัวหนึ่งนะครับที่ตอบโจทย์ อันนี้ผมใช้งานเองอยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้ว ก่อนที่คุณจะมาใช้เนี่ยผมก็ทดลองให้คุณแล้วนะครับว่ามันใช้งานหนักได้กับสเปคขนาดเนี้ยผมว่าตอบโจทย์กับคนที่ทำธุรกิจที่ต้องอาจมีการขนสินค้าไม่ได้เยอะเกินไป ก็เป็นตัวเลือกหนึ่ง รวมไปถึงนะครับก็คือจะช่วยเรื่องความประหยัด รับประกันได้เลยว่าประหยัดแน่นอนนะครับ ขณะผมขี่รถไปที่หนองคายเนี่ยผมเติมไฟอยู่แค่ประมาณสองครั้ง แค่ สี่ห้าร้อย บาท ถ้าเทียบกับน้ำมันแล้วเนี่ยตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความคุ้มค่า เสียเวลานิดหน่อยในการชาร์จไฟ แต่เวลานั้นอ่ะไปเข้าห้องน้ำไปดื่มกาแฟ กลับมาเราได้ไฟเพียงพอที่จะเดินทางไปถึงปลายทางได้อยู่แล้ว